เข็มทิศชีวิต บทที่ 3 มีตอนต้น มีภาคต้นกับภาคปลายนะครับผม อันนี้เราจะเอาภาคต้นก่อน มีทั้งหมด 9 หัวข้อ นะครับ บทหัวข้อที่ 1 นะครับผม วางใจให้ถูกต้อง รู้คือเข็มทิศ รู้ทันความกลัว หนีทุกข์ตลอดเวลา มีหาง ปวดหัว หนอนในกองอึ ตัวปัญหาที่แท้จริงคือกายกับใจ รั้ว กั้นใจ แก้วที่ไม่เคยพอ วางใจให้ถูกต้อง ทุกอย่างในโลกนี้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา รักไม่รัก รวยจน สุข ทุกข์ อยู่ ตาย แข็งแรง เป็นโรคร้าย ดี ไม่ดี ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่ได้สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นในใจเรา จนกว่าใจของเราจะเคลื่อนไปเกาะไปยึดว่า อันนี้ตัวเราของเราความคิดเราและเราอยากให้มัน เป็นอย่างใจเรา อยากให้เขาไม่ตาย อยากให้บริษัทเจริญ อยากให้รักเราตลอดไป เมื่อนั้นทุกข์เกิดขึ้นทันที หลวงพ่อชา สุภัทโท อดีตเจ้าอาวาส วัดหนองป่าพง เคยกล่าวไว้ว่า ไก่ก็เป็นไก่ เป็ดก็เป็นเป็ด เมื่อไรที่เราอยากให้ไก่เป็นเป็ด ไก่มันก็เป็นไม่ได้ ใจเรามันอย่าฝืนธรรมชาติ มันก็ทุกข์เท่านั้นเอง หรือไม่อันนึงจะบอกว่ามันสั้นหรือยาว มันก็อยู่ในใจของเรา เราอยากได้ไม้ยาวยาว ไม้นี้ก็สั้นไป เราอยากได้ไม้สั้นๆ ไม้นี้ก็ยาวไปอีก ไม้มันก็เป็นไม้อยู่อย่างนั้น แต่ใจเรานั่นแหละที่คอยไปยุ่งกับมัน เข็มทิศ ชีวิตเราเลือกให้มีแต่สิ่งที่เราพอใจไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกที่รู้ทันใจก็กำลังจะหยิบฉวยก้อนหนาม จัดการกับปัญหาด้วยใจที่ไม่ทุกข์ได้ เมื่อไรที่คิดบังคับ เมื่อนั้นความไม่สบาย ความหนักจะเกิดขึ้นกับใจเราทันที หน้าที่เดียวของเราก็คือ รู้เท่าทันใจที่ยึด ไปยึด ไปอยากให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างใจเราทันทีที่รู้ทันใจในวินาทีนั้นใจจะมีอาการปล่อยวางหนึ่งขณะเป็นอย่างน้อยวินาทีนั้นจะเกิดใจที่ว่างโล่งมีสุขภาพรู้ว่าเราสามารถสร้างเหตุดูแล ปัจจัยสภาพแวดล้อม ได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น ผลจะเป็นอย่างไรเราเลือกไม่ได้แต่เราสามารถฝึกใจให้คอยรู้ทันใจทุกขณะที่ ยื่นเข้าไป อย่างอีก ใจจนยอมใจยอมเข้า หันมาตั้งแต่ที่ทำเหตุผลในแต่ละขณะที่ดีที่สุด รู้คือเข็มทิศ เวลาจะมีความรู้สึกตัวเป็นเข็มทิศคอยกำกับชีวิตในตลอดเวลาเพียงแต่เราจะต้องให้โอกาสเข็มทิศให้โอกาสความรู้สึกตัวได้ทำงานเท่านั้นเอง เราสามารถที่จะฝึกรู้ตัวเร็วที่สุดทันทีที่ใจเราเริ่มไหลไปตามอารมณ์ใจเริ่มมี การทำงานคิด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  ด้วยความรู้สึกตัวในขณะนั้น ถ้าเราเห็นใจกำลังกำมีดกำหนามดมกะปิในขณะที่รู้ก็สามารถวางความรู้สึกและความคิดนั้นๆลงได้ทันที การรู้ทันใจตนเองเห็นทันใจที่กำลังปรุงคิดอยากเป็นการเห็นที่ต้นเหตุของความทุกข์และเป็นการดับทุกข์ในขณะเดียวกันต้นเหตุของความทุกข์เกิดจากใจที่หลงออกไปทันทีที่รู้ทัน ตัดตั้งแต่ต้นตอวินาทีนั้นใจไม่หลงมีแต่ความรู้สึกตัวเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ด้วยความรู้จักธรรมชาติยอมรับตามความเป็นจริงของมันว่าอะไรอะไรก็ไม่ได้คงที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่สามารถบังคับให้เป็นอย่างใจได้ เมื่อไรที่ความยึดถือในความคิด ความอยากของเราเบาบางลงความทุกข์ก็น้อยลงตามลำดับแล้วเราจะได้พบความจริงที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือไม่มีใครหรือเหตุการณ์อะไรสามารถกระชากใจให้ใจเราจมอยู่ในความทุกข์ได้ความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ต่อมา เราเผลอใจ เผลอปล่อยใจให้ไหลไปโดยไม่รู้เท่าทันใจตัวเอง ในแต่ละขณะที่เราดำเนินดำรงชีวิตอยู่ด้วยความระลึกรู้สึกตัวเต็มที่ เท่ากับว่าเราได้ทำหน้าที่ แต่ละขณะของเราอย่างดีที่สุด เป็นอิสระจากความกลัว ความอยาก ความไม่อยาก เราได้ทำปัจจุบันและได้ผลในอนาคตอย่างสมบูรณ์ รู้ทันความกลัว บ่อยครั้งในชีวิตที่คนเราปล่อยตัวเอง ให้จมอยู่ในวิถีชีวิตที่ไม่มีคุณภาพ ไม่เอื้อต่อการพัฒนาจิตใจของตนเอง ปล่อยตัวเองให้จมอยู่ในวิถีชีวิตที่เราไม่ต้องการ แต่เราไม่เข้มแข็งพอที่จะสลัดหลุดออกจากมันได้ บางคนเสพติดการช้อปปิ้ง เสื้อผ้า เครื่องประดับ รองเท้า นาฬิกา ที่เราทนต่อแรงดึงดูดภายนอกในไม่ไหว เพราะเราไม่มีโอกาสรู้ทันใจ ไม่ได้ให้โอกาสเข็มทิศชีวิตทำงาน จึงต้องมานั่งแก้ปัญหาหนี้สินที่ตามมาไม่รู้จบ บางคนทนอยู่กับคนที่ไม่ได้รัก ไม่ได้ศรัทธา เพียงเพราะเรากลัว กลัวที่จะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เรามีความกลัวผุดขึ้นในใจเสมอ กลัวจน กลัวคนไม่ชอบ กลัวเขาไม่รัก ไม่อยู่กับเรา กลัวไม่สมดังใจ ความเครียดในใจของเรา เกิดจากใจที่กลัว ว่าอนาคตจะไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง หรือคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้ว ว่ามันควรเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เข็มทิศ วินาทีนี้ลองสำรวจให้ตนเอง ลองสำรวจใจตนเอง เราทนอยู่ ทนทำ ทนจมไปอยู่ ทนจมลงไปในวิถีชีวิตที่ไม่ต้องการ เพราะเรากลัวอะไร การที่เราฝึกดูจิตใจของตนเอง คอยรู้สึกรู้ทันความกลัว ใจของเราก็จะเกิดความรู้สึกมันสะสมขึ้นทีละนิดทีละขณะละขณะ ความกลัวเป็นความเผลอสติ เกิดจากใจที่ หลงไป ถ้าเราเห็นความกลัว นั้นทัน ความกลัวก็จะหายไป หายแวบไป ใจเราก็จะสงบ มั่นคง ตั้งมั่น อยู่กับขณะนั้น เราจะรู้จักความเป็นอิสระ รู้ประจักษ์ด้วยตนเองอย่างแท้จริง ว่าเราสามารถมีความสุขในใจ ได้จาก ภายใน โดยไม่ต้องอิงอาศัยคน อาศัยของ เป็นอิสระภาพทางจิตวิญญาณที่เราสามารถสัมผัสกับมันใน ทุกขณะ แม้ในขณะนี้ ทันทีที่ผู้อ่านเห็นว่าใจไหลมาจดจ่ออยู่กับตัวหนังสือ ใจของเราก็จะเกิดความรู้สึกตัวเป็นปกติ ธรรมดา มั่นคงก่อนที่จะเริ่มไหลใหม่ หลงใหม่ หลงอีกในขณะต่อๆไป แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกตัวใหม่อีกครั้ง หนีทุกข์ตลอดเวลา หัวใจสำคัญในการดำเนินชีวิตคือ การรู้จักที่จะหยุดฝังเข็มทิศภายใน ในขณะที่ทุกอย่างเป็นของสำเร็จรูป ตั้งแต่กาแฟบะหมี่ไปจนถึงวิธีดำเนินชีวิต วิธีประสบความสำเร็จ วิธี บอกรักใครสักคน สิ่งที่ได้มาอย่างง่ายๆ ลวกๆ ผลที่ได้ก็คือตื่นๆ เข้าๆ ตามมา ชีวิตเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งอ่อนโยน สิ่งดีที่สุดที่ใจเราโหยหาอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา แต่เราไม่เคยสัมผัส ใจเราถูกห่อหุ้ม ปิดบังไว้ด้วยความ วุ่นวายภายนอกและภายใน การฝึกให้เรา ว่องไวต่อความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง เริ่มจากการที่ ตามรู้จิตใจของเรา ให้ได้ ทันกับการเกิดขึ้นและ แต่ละขณะแต่ละขณะ ต้องใช้ฝึกหลายคนมักจะบอกว่าเป็นสิ่งที่น่า อึดอัดที่ต้องตามมาดู ร่างกายจิตใจของตัวเอง สิ่งที่อยากจะบอกก็คือร่างกายและจิตใจนี่แหละคือความจริงของชีวิต ตลอดเวลาเราหนีความจริงที่ว่าร่างกายและจิตใจของเราอยู่ในสภาพที่ถูกบีบคั้น เป็นทุกข์ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บังคับไม่ได้อยู่บ้านเบื่อก็ไปเที่ยว เที่ยวมากๆเหนื่อยทุกข์ก็ต้องกลับมาพักที่บ้าน ทำงานที่นี่เบื่อทุกข์ ก็เปลี่ยนงานใหม่ อยู่กับแฟนคนนี้เบื่อทุกข์เปลี่ยนแฟนใหม่ เราหนีอยู่อย่างนี้ตลอดทั้งชีวิต โดยไม่มีโอกาสหยุดพิจารณาว่าสาเหตุใหญ่ของความทุกข์เริ่มที่ใจ แล้วเราก็หนีที่จะไม่เผชิญหน้ากับมัน แล้วหากเกิด มันเป็นเรื่องที่เราหนีไม่ได้ เช่นปัญหาของคนในครอบครัวเราในชีวิตเรา หรือโรคร้ายที่เกิดกับตัวเราที่เราหนีไม่ได้ เราจะทำอย่างไร การฝึกตามรู้ร่างกายและจิตใจ ทำให้เราสามารถอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ โดยที่ใจเราไม่ทุกข์ได้ เมื่อเป็นแค่ คนเฝ้ารู้ เฝ้าดูอยู่ห่างๆ เหมือนที่ดิฉันเล่าว่า ได้เห็นด้วยตัวเองเมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้นในร่างกาย แต่ไม่สามารถที่จะลากใจเราให้ กระเพื่อม ทุรนทุรายตามไปได้ มีหาง ปวดหาง มีครั้งหนึ่งในหลักสูตรที่เราทุกคนมีหน้าที่ตาม ดูร่างกายและจิตใจตัวเอง มีชายคนหนึ่งลุกขึ้นไปบอกวิทยากร ผู้ดูแลว่า ผมคิดว่าถ้าผมอยู่ต่อไปผมคงเป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์อย่างแน่นอน เพราะผมปวดหัว ปวดคอ ปวดหลัง ปวดเอว ปวดขา ปวดไปทั้งตัว คุณยายอีกท่านหนึ่ง ก็รีบเสริมทันทีว่า จริงค่ะ คุณยายแก่แล้ว ให้เขานั่งบนเก้าอี้ นั่ง ยังไม่ถึง5นาที กระดูกก็เปี้ยเปี้ย ยายแทบจะหักเป็นท่อนๆ ทั้งที่ตอนอยู่บ้าน ยายนั่งเล่นไพ่ <laughs> 3 วัน 3 คืน ลูกหลานต้องมาส่งน้ำส่งข้าวในวงไพ่ ยายยังสบายๆ นักวิทยากรหัน ไปทางชายคนแรก แล้วถามว่าปวดทั้งตัวเลยเหรอ และปวดหางบ้างไหม ชายคนนั้นตอบทันทีว่าไม่ปวด วิทยากรจึงตอบว่า อ๋อ ดีนะที่ไม่มีหาง ไม่อย่างนั้นคงปวดหาง เข้าไปด้วย อีกอย่างหนึ่ง ตอนแรกที่ได้ยินดิฉันก็ขำมากๆ แต่ขำได้เพียง ครู่เดียวก็ขำไม่ออก จริงของวิทยากร ถ้ามีหางก็คงทุกเรื่องหางเข้าไปด้วยอีกอย่าง มีร่างกายก็ทุกเรื่องร่างกาย มีลูก มีครอบครัวก็ทุกเรื่องลูก ครอบครัว มีงานก็ทุกเรื่องงาน มีหนี้ มีสิน มีทรัพย์สิน มีญาติก็ทุกเรื่องหนี้สิน เรื่องทรัพย์สิน เรื่องญาติ ทุกอย่างที่เรามี เราเป็น เราทุกข์กับมันทั้งสิ้น แล้วเราต้องทำอย่างไร เราต้องไม่มีอะไรเลยหรือเปล่า จะได้ไม่ต้องทุกข์ ไม่มีปัญหา แต่ความจริงก็คือเรามีได้ทุกอย่าง เพียงแต่เมื่อไรก็ตามที่ใจของเรา หลงอยาก หลงผิด อย่าบังคับให้เป็นไปอย่างใจเรา เราก็แค่รู้ทันใจที่กำลังแอบไปสร้างภาระให้ตัวเอง สร้างเงื่อนไขไว้ให้ เป็นปัญหา ในอนาคต ทันทีที่รู้ขณะนั้นใจที่เห็นตัวเองกำลัง กำก้อนหนามกำลังยึดอยู่ มันจะปล่อยและวางเอง โดยที่ไม่ต้องรอให้หลวงพ่อวัดไหนมาบอกให้ปล่อยวาง เพราะเราทุกคนรักตัวเอง ห่วงใย ห่วงตัวเอง ถ้าเราไม่เห็นได้รู้ทันว่าเรากำลังกำก้อนทุกข์ กำลังกำของร้อนอยู่ เราจะปล่อยเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะทำหน้าที่ได้ไม่ดี นักวิ่งที่แบกของหนัก แบกภาระเงื่อนไขเป็นลูกตุ้ม ผูกขาเต็มตัวไปหมด จะสู้นักวิ่งตัวเบา ไม่แบกอะไรได้อย่างไร หนอนในกองอึ ทุกวันนี้เราคิดว่าเรารู้ทุกอย่าง เราคิดว่าเราดี มีความสุขอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเราเหมือนหมูที่กิเลสเลี้ยงเอาไว้ให้เชือด ให้ความสุขเล็กๆน้อยๆมาล่อ พอติดใจก็เหมือนปลาติดเบ็ด ที่ถูกความทุกข์เกี่ยวจนปวดแสบปวดร้อนที่ใจ หาทางออกไม่ได้ เหมือนที่ครูบาอาจารย์ วัดป่า ท่านมักจะ เปรียบว่าเราเป็นเหมือนพวกหนอนในกองอึ ท่านใช้คำแบบนี้จริงๆ สมมติว่ามีก้อนอึก้อนอยู่ตรงหน้าเราหนึ่งก้อน แล้วมีหนอนอยู่ในนั้น ทั้งเน่าทั้งเหม็น เราอยากจะช่วยหนอน หยิบหนอนออกมาวางไว้นอกกองอึ คุณคิดว่าหนอนจะทำยังไง แน่นอนหนอนจะคลานกลับเข้าไปในกองอึ ทันที เหมือนทุกครั้งในชีวิตที่เรามีโอกาสช่วยตัวเองให้หลุดจากวิถีชีวิตที่ทำร้ายเรา สร้างปัญหา สร้างความทุกข์ให้เรา แต่แล้วเราก็ยอมกลับไปอยู่กับสิ่งเดิมๆ ที่เราชินๆ ทั้งๆที่รู้ว่าเห็นว่ามันเน่าเหม็นแค่ไหน เพียงแค่เราเข้มแข็งสักนิด ยอมฝึกฝนตนเองสักหน่อย ไม่มีอะไรในชีวิตที่ได้มาง่ายๆ ปริญญาทางโลกเราใช้เวลาเกือบ 20 ปี ปริญญาทางใจที่มีความสำคัญที่สุดเรากลับไม่มีเวลาให้ ไม่เคยมีเวลาศึกษากับทุ่มเทให้คนอื่นของ อื่นทั้งชีวิต ไม่มีเวลาแม้แต่เพียง 3 วัน 7 วัน เพื่อเริ่มต้นฝึกให้เข้าใจรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ตัวปัญหาที่แท้จริงคือกายกับใจ เมื่อก่อนดิฉันเคยนึกว่าสิ่งต่างๆนอกตัว งานเงินคนสร้างปัญหาให้เรามากมาย แต่เมื่อเรากำลังกลับมาที่ตัวเอง เราจะเห็นเลยว่าสิ่งที่ทำให้เรายุ่งยากมากมาย ไม่ใช่ของข้างนอก แต่เป็นตัวเราร่างกายและจิตใจเราเองต่างหาก ร่างกายของเราดูแลอย่างดีแค่ไหน เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็ปวด เดี๋ยวก็หิว เดี๋ยวก็ขับถ่าย เมื่อย เหี่ยว ป่วย เมื่อเราได้เห็นได้เข้าใจของร่างกายของเราว่ามันมีสภาพเน่าเหม็น เสื่อมโทรม เดี๋ยวหิว เดี๋ยวปวดเมื่อย ต้องขับถ่ายออกอยู่ตลอดเวลา ใจเราก็จะ คลายความรักในร่างกายนี้ลง มันจะเหี่ยวไปบ้าง เจ็บป่วย ไม่สบาย หรือแม้ยอมจะตาย หากยังประคับประคองจิตใจไว้ได้ดี ตัวเองก็ไม่ทุรนทุรายเดือดร้อน คนรอบตัวก็จะได้เดือดร้อนน้อยลงไปด้วย จิตใจเรายิ่งแล้ว ใหญ่ ไม่ว่าจะอยู่ในสุขสบายอย่างไร ก็ยังหาเรื่องให้เราต้องทำนู่นทำนี่ สนองตามความคิดจนเราต้องทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญ ก็ยังไม่เคยหยุดคิด หยุดอยากปรุงแต่ง ไม่เคยหยุด ไม่เคยพอ แต่เมื่อเราได้ฝึกการตามรู้จิตใจตัวเองดีแล้ว สิ่งที่เราจะต่างกับตอนที่เรายังไม่ฝึก ก็คือตอนที่เรายังไม่ฝึก ใจของคนทั่วๆไป ก็จะปรุงคิดทุกข์ แต่ใจก็ฝึกดีแล้ว จะเป็นปรุงคิดรู้จบไป ตัดกระแสหยุดความทุกข์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่มันเริ่มคิดเพื่อให้เราสามารถทำหน้าที่ได้ด้วยใจที่โปร่งโล่ง เพราะชีวิตคนเรา เราอาจเลือกไม่ได้ให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเรา แต่เราสามารถเลือกที่จะทำหน้าที่ด้วยใจที่เป็นสุขโปร่งโล่งได้ รั้วกั้นใจ เคยบ้างไหมที่อยู่ดีๆใจก็อยากกินบะหมี่เจ้านั้น หรือส้มตำเจ้านี้ ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน เราก็จะ ดั้นรนไปหามารับประทานตามที่ใจอยากกินจนได้ ในชีวิตเราถูกกิเลสพาให้เราวิ่ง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 อย่างนี้ตลอดชีวิต แค่คิดอะไรขึ้นมาก็ ต้องทำตามนั้น โดยที่ไม่ทันได้พิจารณาว่าเหมาะควรดีหรือไม่ แล้วถ้ามันไม่ใช่แค่เรื่องบะหมี่ชามเดียว หรือส้มตำจานเดียว แต่เป็นคนรักของรักของคนอื่น เงินทองข้าวของความร่ำรวยของคนอื่นล่ะ ถ้าเรา ไม่เฝ้าตามดูใจตัวเอง เมื่อเราเกิดอยากได้แล้วทำตามที่ใจเราอยาก ตามที่เราอยาก เราก็อาจจะต้องไปแย่งแฟนหรือคนรักของคนอื่น หรือต้องไป เสี่ยงไปโกง เข้ามา เพื่อจะให้มีความที่อยากได้ หรืออยากเป็น โดยแค่อ้างกับตัวเองว่าก็ทำไงได้มันรักไปแล้ว หรือเราก็มีสิทธิ์อยากได้ อยากมี อยากเป็น เหมือนคนอื่นเหมือนกัน หมาหรือแมวที่เอามาเลี้ยงไว้ เราต้องฝึกฝนให้ถ่ายเป็นที่เป็นทาง ฝึกให้ทำตัวดีๆ คนที่เริ่มงานก็ต้องฝึกงาน แต่ใจที่เราใช้อยู่ทุกวันไม่เคยถูกฝึก เราปล่อยใจเหมือนกับลูกหมาไม่มีเจ้าของ อยากทำอะไรก็ทำ แต่เมื่อเกิดทุกข์ขึ้นมา ก็จนปัญญาที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ชีวิตเรา รถยังไงก็ต้องมีเบรก บ้านยังไงก็ต้องมีรั้ว ใจทั้งใจก็ยังต้อง ไม่คิดจะติดเบรก กั้นรั้วให้ใจเราบ้างเลยหรอ การที่เราหมั่นสังเกตจิตใจตัวเองเป็นการ กั้นรั้วติดเบรกให้ใจตัวเองอย่างดีที่สุด เรามักจะใช้ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ จิตใจในการหาเงิน เสพสุขจากสิ่งต่างๆ เพื่อให้ความเพลิดเพลินแก่ตัวเอง ในขณะที่ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาหาเงิน หาของ หาวัตถุ มาใส่ตัวให้ได้มากที่สุด แต่มีบางสิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราไม่เคยเรียน ที่ทำให้การหาของเรา การเสพของเราไม่เคยพาเราไปสู่จุดหมายที่เป็นความสุข อย่างยั่งยืน แก้วที่ไม่เคยพอ เรามักจะถูกสอนให้มองด้านดีๆ แก้วน้ำที่มีอยู่น้ำครึ่งแก้วนั้นมีน้ำเหลือตั้งครึ่งแก้ว มากกว่าที่จะมองว่าน้ำหายไปครึ่งแก้ว แต่จะมองในด้านไหนก็ได้ก็ตาม ก็ทำให้เราคิดว่าแก้วยังไม่ขาดพร่อง ยังต้องหาน้ำมาเติมให้เต็ม ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเราจะรู้สึกว่าเรายังไม่มีพอ เราต้องมีนั่น เราต้องมีนี่ มีนี่เสียก่อน แล้วเราจะอิ่มจะเต็ม สิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยถูกสอนก็คือ ไม่ว่าเราจะพัฒนาความสามารถในการหาเงิน หาของ หาความรักให้ได้มากสักเท่าใดก็ตาม น้ำในแก้วไม่มีวันเต็ม เพราะความอยากในใจเราไม่เคยหยุด แก้วของเราก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่เคยพอ เมื่อก่อนที่เราเคยคิดว่า ถ้าเรามีเงินล้าน เราจะมีความสุข พอเรา มีเข้าจริงๆ ปริมาณความต้องการ มาตรฐานการครองชีพและความเป็นอยู่ของเราก็ โตรุกหน้าไปจนเราต้องหาเพิ่มตลอดเวลา ซึ่งอย่าว่าแต่คนมีเงิน 10 ล้าน 100 ล้านเลย ขนาดคนที่มีเงินเป็นหมื่นๆล้าน ยังหาเงินอย่างไม่รู้จักอิ่มจักพอนะครับ เมื่อก่อนเราถือเงินในกระเป๋าละ กระเป๋าใบละ 8,000 9,000 หรือเป็นพันๆก็เก๋แล้ว แต่เดี๋ยวนี้กระเป๋าผู้หญิงใบละ 7-8 แสน หรือก็ล้านก็ถือกันเกลื่อนกลาด คนที่เรารักนักหนายากลำบากกว่าจะได้มา พออยู่กันไปนานๆ ใจเราก็เรียกร้องมากขึ้นมากขึ้น เห็นจุดอ่อนข้อบกพร่องไม่อิ่มไม่เต็มไปตลอดเวลา แก้วน้ำหรือความอยากในใจเราไม่เคยหยุดโต หาเท่าใดก็ไม่เคยเต็ม เคล็ดลับของความสุขก็คือ เราสามารถที่จะพยายามให้เต็ม ที่ในการที่หาเงิน หาความรัก เหมือนหาน้ำมาใส่ในแก้ว ในสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้ที่จะปรับขนาดของแก้วให้พอดีกับน้ำ ให้ใจเราสามารถที่จะมีความสุขสงบพอใจกับขณะ นี้เดี๋ยวนี้ โดยไม่ต้องรออนาคต ถ้าเรามีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว แต่เราสามารถลดขนาดของแก้วน้ำลงจนเหลือเพียง1ใน4น้ำที่มีครึ่งแก้ว ก็จะล้น มีเกินอยู่เต็มตัว มีเกินพอสำหรับเรา แต่พอที่จะแบ่งให้คนอื่น เมื่อเราเต็มเราก็ไม่ต้องไปวิ่งหาน้ำมาเติมอีก มีเวลาเหลือเฟือให้ลูกๆ ให้คนที่เรารัก ให้กับการพัฒนาจิตใจตัวเอง ให้กับสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตเราอย่างแท้จริง เข็มทิศ การลดขนาดของแก้วก็คือ การที่เราหมั่นตามรู้ตามดูจิตใจ ความรู้สึก ความคิดของเรา แต่ละขณะที่เรารู้ทันใจเราก็อยากได้ อยากให้คนอื่นคิดให้ถูกใจเรา ทุกขณะที่เรารู้ทัน ความอยาก ทำงานไม่ได้ เราก็ได้ลดขนาดของแก้วลงทุกขณะที่เรามีความรู้สึกตัว ชีวิตเราก็จะเป็นแก้วน้ำที่เต็ม ที่ อิ่มเต็มพอดี พอเพียงมีความสุขมั่นคงครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อช่วงปลายกันนะผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ประสิทธิเสริมเติมปัญญากับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบคุณครับ